ฮัลโหลฮัลโหลสวัสดีท่านผู้ชม เราลองอีกแล้ววันนี้จะมาสอนเรื่องการไซส์นะครับ ไซส์เนี่ยมันต้องเผื่อเหลี่ยมหรือไม่เผื่อเหลี่ยมกันแน่ใช่ไหมหลายคนก็สงสัยเนาะอันดับแรกเรามาดูก่อนนะครับว่าไซส์นั้นขาวทำงานไงก่อนเนาะสมมุติเราแทง side นะผมแทง side นะผมแทง side ซ้ายนะถ้าผมแทง side ซ้ายเมื่อไหร่นะครับขาวมันจะปิ้นออกไปทางขวาครับเห็นไหม แทงซ้ายขาวปิ้นขวาครับ ถ้าเกิดแทงขวานะซ้ายขวานะขาวก็ปิ้นซ้ายครับเพราะฉะนั้นเวลาลูกมันออกไปใช่ไหมสมมติผมแทงปั่นซ้ายนะปั่นซ้ายจุ๊บ ลูกมันจะโค้งครับฟืบเห็นไหมลูกมันจะโค้งอย่างนี้ครับ เพราะฉะนั้นเราจะเล็งเหลี่ยมเดิมไม่ได้ ต้องเผื่อเหลี่ยมกรณีที่แทงเร็วนะแต่ถ้าเกิดคุณแทงช้าเมื่อไหร่ ขาวมันจะไม่ค่อยโค้งมากครับตรงนี้ไม่ต้องเผื่อเหลี่ยมโอเคไหมสรุปถ้าเกิดแทงเบากับแทงระดับกลางไม่ต้องเผื่อเหลี่ยมแต่ถ้าเกิดคุณแทงระดับเร็วเมื่อไหร่ต้องเผื่อเหลี่ยมทันทีนะครับผมจะยกตัวอย่างนะครับ <coughs> กินแดงเม็ดนี้ง่ายๆเลยนะ กินแดงเม็ดนี้นะครับแล้วไปกินดำนะครับผมจะแทงธรรมดาก่อนนะครับแทงธรรมดานะดูซิว่าขาวทำงานไงนะครับ เห็นไหม ขาวมันก็ไม่สามารถที่จะเข้าเหลี่ยมที่สวยมากในกระไซไปนิดนึงนะ อ่าคราวนี้ต่อไปท่านผู้ชม ผมจะแทง side นะครับ side แดงลูกนี้นะครับโดยใช้น้ำหนักเบานะครับเบานะ แต่ผมเล็งเหลี่ยมตบเหลี่ยมตบคืออะไร ประมาณสามสี่นะครับเดี๋ยวนะเออประมาณเจ็ดแปดผู้ผิดประมาณเจ็ดแปดบางๆนะครับผมก็เล็งนะครับแล้วปล่อยน้ำหนักเบานะครับ น้ำหนักเบานะ เห็นไหม ผมไซส์มากินดำแต่ผมไม่ต้องเผื่อเหลี่ยมเลยผมปล่อยน้ำหนักเบานะครับคราวนี้คราวนี้ ถ้าเกิดผมปล่อยน้ำหนักกลางล่ะ ผมจะวางขาวไว้นี่นะครับเหลี่ยมตบก็ประมาณสามส่วนสี่นะครับคราวนี้ผมจะไซส์น้ำหนักกลางนะครับไซส์ซ้ายนะครับน้ำหนักกลางนะครับ เฮ้น้ำหนักกลางก็ไม่ต้องเผื่อเหลี่ยมเห็นไหมกินดำได้นะครับ <coughs> คราวนี้น้ำหนักเร็ว น้ำหนักเร็วไม่เผื่อเหลี่ยมนะแต่น้ำหนักเร็วนะแทงเร็วเลยไม่เผื่อเหลี่ยม เห็นไหมลูกจะออกบางนะครับท่านผู้ชม คือลูกแม่งจะออกบางเพราะอะไรเพราะเราแทงเร็ว พอแทงเร็วปุ๊บลูกมันมันมันโค้งกลับมาไม่ทันครับมันไปโดนตรงนี้ก่อนนะครับเห็นไหมแทนที่มันจะโค้งแล้วมาโดนจุดตบใช่ไหมไม่ตัวมันโค้งแล้วไปโดนตรงนี้ครับทำให้ลูกออกบางนะครับเพราะฉะนั้นถ้าแทงเร็วลูกมันจะยิ่งโค้งออกมากนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดท่านผู้ชมแทงเร็วท่านผู้ชมเผื่อเหลี่ยมครับเช่นลูกนี้นะครับเหลี่ยมประมาณเจ็ดส่วนแปดใช่ไหมให้ท่านผู้ชมเผื่อไปเลยครับสามส่วนสี่ครับบางๆเลยสามส่วนสี่บางๆนะไซส์เร็วนะนี่ไซส์เร็วนะครับ ไซส์เร็วนะครับปื๊ดขาวดูขาวโอ้โหอะไรมันจะไซส์ยึดขนาดนี้ เห็นไหมถ้าไซส์เร็วจะต้องเผื่อเหลี่ยมนะครับถ้าไซส์ น้ำหนักเบาถึงกลางไม่ต้องเผื่อโอเคไหมโอเคนะอ่าแล้วนี่ก็คือ การไซส์นะครับคราวนี้จะไซส์ชมพูกินดำมั่ง ชมพูกินดำยังไงก็ต้องไซส์เร็วนะครับ แป๊บนึงนะ อ่าคราวนี้เป็นชมพูดำมากนะครับผมจะแทงน้ำหนักกลางนะท่านผู้ชมนะ น้ำหนักกลางโดยที่ผมไม่เผื่อเหลี่ยมนะเป็นเหลี่ยมครึ่งใบนะดูซิว่าน้ำหนักกลางนะผมไซส์ซ้ายนะครับสองคิวเลยนะ เราแทงน้ำหนักกลางนะครับเล็งเหลี่ยมครึ่งใบตรงๆไม่เผื่อนะครับน้ำหนักกลาง ดูขาวครับ นะสาขาวก็คือไซส์ยึดกินดำแต่จะไม่สวยเพราะมันเป็นน้ำหนักกลางนะครับเพราะฉะนั้นการที่จะกินชมพูกินดำนั้นเนี่ย เราจะต้องใช้น้ำหนักที่เร็วนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใช้น้ำหนักเร็วก็ต้องเผื่อเหลี่ยมใช่ไหมเราต้องเผื่อเหลี่ยมนะครับแต่ถ้าใครเล่นเก่งๆนะสามารถแทงน้ำหนักกลางไม่เผื่อเหลี่ยมแล้วไซส์ลงมาถึงนี่ได้เลยนะเนี่ยนะอ่าคราวนี้ผมจะไซส์ ไซส์เร็วนะครับสำหรับชมพูนะไซส์เร็วพอไซส์เร็วปุ๊บเนี่ยเหลี่ยมครึ่งใบแทงไม่ได้แล้วครึ่งใบนะคราวนี้จะต้องไซส์เร็วแล้วเนาะพอไซส์เร็วจะต้องกินดำให้สวยงามนะไซส์กลางมันไม่ค่อยสวยเนาะไซส์เร็วครับอันนี้เราเล็งเหลี่ยมครึ่งใบไม่ได้แล้วนะครับเราจะต้องเล็งประมาณสักสามส่วนสี่หนาๆนะครับสามส่วนสี่หนาๆนะครับ ไซส์เร็วนะครับ นี่แฮะไม่หยุดหน้าหยุดหลังเลยเฮีย อ่าต่อไปเป็นการไซส์ให้เร็วแล้วนะชมพูนี่แหละแต่ไซส์ให้เร็วขึ้นนะครับก็ต้องเผื่อเหลี่ยมนะครับท่านผู้ชมก็ต้องเล็งไปสามส่วนสี่นะครับเพราะเล็งครึ่งใบไม่ลงอยู่แล้วมันเป็นเหลี่ยมครึ่งใบนะแต่เล็งไม่ได้แล้วก็เล็งไปสามส่วนสี่แทงให้ไวแทงให้ไวนะครับออกคิวให้ไว สังเกตขาวนะครับสังเกตขาวนะจะไซส์สวยมาก เห็นไหมเพราะอะไรเพราะว่าเราไซส์เร็วครับขาวก็เลยหมุนเร็วนะครับนั่นคือหลักการง่ายๆเนาะสำหรับการแทงนะครับก็คือ ถ้าเกิดคุณปล่อยคิว ไม่เร็วนะครับระดับเบาหรือกลางคุณจะไม่ต้องเผื่อเหลี่ยมนะครับแต่ถ้าเกิดคุณ ปล่อยคิวเร็วเมื่อไหร่คุณจะต้องเผื่อไปหนึ่งเหลี่ยม โอเคไหมหลายคนบอกโอ้โหมันมันยากไหมเนี่ยอาจารย์มันก็ไม่ยากหรอกถ้าฝึกบ่อยๆนะครับถ้าคุณฝึกบ่อยๆนะครับสมมุติ ถ้าเกิดท่านผู้ชม จะแทงให้มันไวนะ นี่เหลี่ยมครึ่งใบนะกลางหลุมก็คือครึ่งใบเนาะแต่ถ้าเกิดเราไซส์ขวาช่วยเราต้องเผื่อครับก็คือต้องเล็งตรงนี้ประมาณสามส่วนสี่ต้องเล็งตรงนี้นะครับอย่าเล็งหลุมนะฮะเล็งตรงนี้แล้วก็ไซส์ซ้ายสองหัวคิวนะครับ มันจะลงพอดีครับ ต้องแทงให้เร็วนะหยุดหน้าหยุดหลังให้ดีด้วยนะครับ เห็นไหมมันจะลงพอดีนะครับขาวก็จะไซส์นะครับอ่ะโอเค ก็เป็นการใช้เทคนิคในการไซส์นะครับแต่ถ้าเกิดอย่าลืมนะถ้าเกิดคุณไซส์ไม่ไม่ไม่เร็วนะครับคุณไม่ต้องเผื่อเหลี่ยมนะครับอย่างอย่างเช่นเจ็ดส่วนแปดเนี่ยคุณก็แทงเจ็ดส่วนแปดเลยครับแล้วก็ไซส์หนึ่งหัวคิวนะครับแทงเจ็ดส่วนแปดไปเลยนะครับ ไม่ต้องไซส์เอ้ยไม่ไม่ต้องเผื่อผมผิดเรื่อยเลยวะเห็นไหมมันก็ไซส์กินดำนะอ่ะผมไม่แม่นนะลงไม่ลงช่างมันแต่ผมไม่แม่นอยู่แล้วนะครับ อ่ะเนี้ยนะครับเจ็ดส่วนแปดเนาะ แทงน้ำหนักกลางไซส์นะครับไม่ต้องเผื่อเหลี่ยมนะครับแทงน้ำหนักกลางนะไม่ต้องเผื่อนะครับ ไม่ต้องเผื่อเหลี่ยมนะแทงน้ำหนักกลางนะครับมันก็จะไซส์มากินดำเห็นไหมนี่คือน้ำหนักกลางนะ ยิ่งเบาก็ไม่ต้องเผื่ออะไรเลยนะครับอ่าต่อไปเป็น อ่าเอาอย่างนี้บ้างเอาดำจะกินเหลือง สูตรไหนเนี่ยเฮียดำกินเหลือง <laughs> แล้วก็ไซส์ครับกด ตายลูก ซีก็ได้ครับแล้วก็ไซส์ซ้ายหนึ่งหัวคิวเนาะพอไซส์ซ้ายหนึ่งหัวคิวเราแทงน้ำหนักกลางหรือเบาเราไม่ต้องเผื่อนะครับเหลี่ยมนี้ก็ประมาณห้าส่วนแปดนะไม่ต้องเผื่อนะ แทงไปครับแล้วก็ไซส์ซ้ายนะขึ้นมากินเหลืองง่ายๆไม่ได้ ก็โอเคเนาะสำหรับลูกไซส์ท่านผู้ชมก็ลองไปฝึกกันนะครับไม่ยากไม่ยากเลยนะดำอยู่นี่ก็ได้อะ ดำอยู่นี่แดงอยู่นี่ฝึกลูกง่ายๆก่อนก็ได้นะครับ ไซส์กินดำใช่ไหมเหลี่ยมเนี่ยเจ็ดส่วนแปดลองไซส์น้ำหนักกลางดูก่อนครับไม่ต้องเผื่อเหลี่ยมนะน้ำหนักกลางเนาะ อ่าไซส์ลงมากินดำใช่ไหมง่ายๆไม่ต้องเผื่อนะครับถ้าเกิดแทงน้ำหนักกลางหรือเบานะครับ แต่ถ้าเกิดถ้าเกิดลักษณะนี้ ดำอยู่นี่แดงอยู่นี่ใช่ไหมขาวอยู่นี่โอ้โหอันนี้ไซส์น้ำหนักกลางไม่น่าจะได้ดำนะลองไซส์น้ำหนักกลางดูนะครับเหลี่ยมประมาณครึ่งใบนะครับไซส์น้ำหนักกลางนะครับ โอ้ไม่ได้เลยเห็นไหมไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นต้องไซส์น้ำหนักไวนะครับ ไวนะไม่ใช่แรงนะครับเพราะฉะนั้นเวลาเล็งนะครับลูกนี้มันห้าส่วนแปดใช่ไหมเราต้องเล็งไปสามส่วนสี่แล้วก็น้ำหนักไวนะครับ ไวเลยครับเห็นไหมผมปล่อยคิวไวนะครับขาวก็ฟาดชิ่ง มากินดำเนาะ คือเมื่อกี้ห้าแปดแทงไม่ได้ใช่ไหมต้องแทงสามสี่แล้วก็ปล่อยคิวไวนะครับมันจะเผื่อไปเหลี่ยมหนึ่งนะครับง่ายๆเนาะลองฝึกกันดูนะใครชอบรายการก็อย่าลืมนะสนับสนุนรายการได้นะครับตามหมายเลขบัญชีนี้วิโรจน์แซ่ลิ้มธนาคารกรุงเทพนะครับ ขอบคุณนะฮะที่เห็นความสำคัญเนาะจะได้มาจ่ายค่าชั่วโมงผมสอนฟรีอ่ะท่านผู้ชมก็ช่วยผมสนับสนุนรายการหน่อยเนาะ ห้าบาทสิบบาทผมก็ดีใจแล้วนะผมจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับขอบคุณมากๆที่สนับสนุนรายการนะ YouTube ปรากฏปุ่มหัวใจครับส่งคอมเมนต์มาครับสี่สิบบาทขึ้นไปนะ ฝึกบ่อยๆรับรองว่า ดีและดีมากๆแน่นอนนะครับผมจะสอนไปเลยใครอยากรู้อะไรพิมพ์คอมเมนต์มานะผมก็จะเอาคอมเมนต์นั่นแหละมาทำนะฮะมาสอนนะครับผู้ชมอยากรู้อะไรก็คอมเมนต์มาเรื่อยๆนะครับ วันนี้ต้องลาไปก่อนกับคัมภีร์สนุกเกอร์หวังว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์ต่อเยาวชนต่อคนที่อยากจะเล่นสนุกต่อคนที่อยากจะรู้นะครับวันนี้ลาไปก่อนคัมภีร์สนุกเกอร์ อี ไซไซปิ้งไซไปไหนวะ